คืออันแรกก่อนเลยค่ะลูกค้าโรงงานเนี่ยเวลาเขาจะผลิตสินค้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีเทรนด์ของโลกก็คือเอามาตรการกีดกันทางการค้ามาแล้วเขาก็จะบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยพืชเกษตรตัวนี้เนี่ยปลูกแบบไหนปลูกแบบใช้น้ำน้อยหรือเปล่าเผาป่าหรือเปล่าทำลายป่าหรือเปล่าหรือบุกรุกป่าหรือเปล่าเนี่ยค่ะเพราะงั้นถ้าเราอะสามารถทำ supply chain ที่จะไปการันตีว่ามันสำปะหลังล็อตนี้หรือพืชเกษตรล็อตนี้เนี่ยมีการปลูกแบบไหนที่ดินแบบไหนแล้วก็มีประวัติการปลูกเนี่ยให้เขาทุกล็อตเนี่ยเขาก็จะสามารถเอาอันเนี้ยไปผลิตแล้วก็ส่งออกได้ทั่วโลก ถ้าเรามีระบบที่โรงงานกับเกษตรกรค่ะแล้วเรามีต้นทุนการปลูกเราก็จะสามารถประเมินราคาล่วงหน้าได้เลยว่าเกษตรกรที่ปลูกณวันนี้เนี่ยเขาจะขายได้เท่าไหร่อีก 8-12 เดือนข้างหน้าโดยที่เรา BioMatLink เนี่ยจะไปช่วยเลยดูแลตั้งแต่ปลูกการไถนะคะการให้ปุ๋ยนะคะแล้วเราก็ช่วยลดต้นทุนการผลิตปกติเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะเรียกรถไถเองแต่ถ้าเรา BioMatLink ไปเรียกให้ BioMatLink มีสมาชิกประมาณ 2-3 หมื่นรายพอเรียกมาทีนึงเนี่ยเขาจะลดให้เหลือ350แล้วเพราะเราเป็นเหมือนกับแปลงใหญ่ time sharing กัน cost sharing กันเนี่ยค่ะเราก็ช่วยลดต้นทุนละเขาก็จะมี margin เยอะขึ้นแล้วก็สามารถเอาตรงนี้ไปใส่ปุ๋ยได้ค่ะคืออันแรกก่อนเลยค่ะลูกค้าโรงงานเนี่ยเวลาเขาจะผลิตสินค้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีเทรนด์ของโลกก็คือเอามาตรการกีดกันทางการค้ามาแล้วเขาก็จะบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้พืชเกษตรตัวนี้เนี่ยปลูกแบบไหนปลูกแบบใช้น้ำน้อยหรือเปล่าเผาป่าหรือเปล่าทำลายป่าหรือเปล่าหรือบุกรุกป่าหรือเปล่าเนี่ยค่ะเพราะงั้นถ้าเราอะสามารถทำ supply chain ที่จะไปการันตีว่ามันสำปะหลังล็อตนี้หรือพืชเกษตรล็อตนี้เนี่ยมีการปลูกแบบไหนเป็นที่ดินแบบไหนแล้วก็มีประวัติการปลูกเนี่ยให้เขาทุกล็อตเนี่ยเขาก็จะสามารถเอาอันนี้ไปผลิตแล้วก็ส่งออกได้ทั่วโลกเพราะเราจะมีเหมือนกับว่า supply chain certificate ให้เขาอันนี้ก็คือเป็นตัวของโรงงานพอโรงงานเติบโตได้แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่ามีตลาดที่แข็งแรงมั่นคงเราก็จะสามารถทำตรงนี้ให้ทั้ง supply chain มั่นคงตามไปด้วยเริ่มตั้งแต่เกษตรกรเลยเกษตรกรต่อไปเนี้ยจะไม่ต้องปลูกแล้วไม่รู้จะไปขายใครอีกต่อไปเราจะบอกว่าให้เรามีตลาดรองรับคุณมาปลูกให้เราไหมแบบนี้แล้วพอปลูกมาให้ปุ๊บพอโรงงานเติบโตโรงงานก็ต้องมี profit sharing กลับไปที่เกษตรกรอีกก็กลายเป็นว่าเราจะเป็นเหมือนกับเกษตรพันธสัญญาแบบดูแลตั้งแต่ปลูกขนส่งเก็บเกี่ยวนะคะแล้วก็มาถึงโรงงานแล้วก็ profit sharing โรงงานพอขายได้ดีมีมาตรฐานได้กำไรเยอะก็ปันกลับมาก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเกษตรพันธสัญญาที่มี profit sharing แล้วก็ทำให้เกิดความยั่งยืนทำให้เกษตรกรก็อยากจะมาเป็นสมาชิกกับเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่มีวันจบก็คือแบบใหม่เนี่ยจะเป็นการสัญญากันแบบใหม่ก็คือเราจะโตกันไปด้วยกันแล้วเราจะร่วมดูแลแต่ละคนเนี่ยไปด้วยกันนะคะนั่นหมายความว่าตอนนี้ตลาดก็คือโรงงานเนี่ยจะมาช่วยดูตั้งแต่ต้นเลยแต่โรงงานไม่มีกำลังที่จะมาดูรายแปลงใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าเกิด BioMatLink จะเข้าไปเชื่อมให้ BioMatLink ก็เหมือนกับคนกลางที่จะไปช่วยดูตั้งแต่การปลูกการดูแลการเติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนการปลูกแล้วก็คุณภาพเขาเรียกว่าคุณภาพของมันสำปะหลังเติบโต ตามอายุเนี่ยมันจะโตตามวิชาการหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปดูเรื่อยๆแล้วเราก็จะส่งผลพวกนี้ให้โรงงานนั่นหมายความว่าล็อตนี้โรงงานก็จะรู้แล้วต้นทุนล็อตนี้เท่าไหร่ตลอดการปลูกนะคะพอโรงงานเนี่ยมีผลผลิตต่อเนื่องทั้งปีเนี่ยจะต่อเขาเรียกว่าจะเติบโตทั้งปีค่ะไม่ต้องหยุด shutdown รอเก็บเกี่ยวหรือรอโตอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบริหารให้ต่างคนเนี่ยเขาเรียกว่าปลูกได้ทุกวันเก็บเกี่ยวได้ทุกวันไม่ใช่ว่าปลูกพร้อมกันเก็บเกี่ยวพร้อมกันแบบเมื่อก่อนอันนี้คือเราจะยั่งยืนตลอดทั้งปี ความสำเร็จของสตาร์ทอัพอันนี้ก็คือตลาดค่ะเราควบคุมตลอด supply chain ได้นั่นหมายความว่าเราสามารถวางแผนการผลิตได้ตลอดทั้งปีอันนี้ก็คือความยั่งยืนแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตอบโจทย์ทั้งโรงงานแล้วก็ตอบโจทย์ทั้งเกษตรกรที่จะได้มาตรฐานทั้ง supply chain คือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครบวงจรค่ะอันนี้ก็คือความสำเร็จของ BioMatLink ค่ะก็การทำธุรกิจนะคะจะต้องลงไปถึงปัญหาเข้าถึงพื้นที่อย่าง BioMatLink เนี่ยเวลาเราทำดีไซน์เนี่ยลงไปกินนอนกับเกษตรกรเลยค่ะเพื่อให้เข้าถึงแก่นของรากฐานของปัญหาที่ชัดเจนเราจะได้ดีไซน์แก้ปัญหาอย่างถูกจุดแล้วก็ตอบโจทย์ของทุกๆคนค่ะอย่างมันสำปะหลังนี่ก็9ล้านไร่แล้วค่ะอ้อยนี่10ล้านไร่ใช่ไหมคะอย่างข้าวนี่14ล้านไร่เรายังมีพื้นที่เยอะแล้วก็ต้องการเทคนิคโน้ตฮาวต่างๆมาช่วยกันเพิ่มผลผลิตเพิ่มคุณภาพค่ะ เพราะตอนนี้เทรนด์ของโลกก็อย่างทุกท่านทราบก็คือต้องดูแล supply chain แล้วก็ไม่ใช่ supply chain ธรรมดาลดการใช้น้ำลดการปล่อยคาร์บอนด้วยจะต้องปล่อยให้น้อยที่สุดโรงงานผลิตถึงจะสามารถเอาวัตถุดิบชิ้นนี้มาผลิตและส่งออกได้คือถ้าต้นน้ำเนี่ยยังไม่เติบโตเนี่ยหรือยังไม่มีมาตรฐานเนี่ยผลิตเนี่ยไปต่อไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าประเทศไทยต้องเปลี่ยนแล้วก็มาดูแล supply chain เพื่อเพิ่มมาตรฐานให้